สวัสดียามเช้าๆครับเพื่อนๆครับ จิบกาแฟและชมสวนครับเพื่อนๆครับ โอ้ดูท้องฟ้า เช้านี้สิครับ <laughs> มีแนวโน้มว่าฝนจะตกนะครับเพื่อนๆครับ น่าจะเป็นอยู่ในช่วงของพายุฝนนะครับ ก็ เช้าก็ จิบกาแฟ เดินดูต้นไม้ที่เราปลูกริมขอบสระนะครับ ในบรรยากาศ ชิวๆนะครับเพื่อนๆ <laughs> ทำอุโมงค์ต้นไม้ รอบ คันคูสระนะครับเพื่อนๆครับ ก็ปลูกไว้ บางจุดก็ 3-4 เดือนแล้วล่ะครับ พยุงก็แตก ใบนะครับ ชูช่อนะครับ อันนี้เป็นยางนาครับเพื่อนๆนะครับ เอากล้วยมาเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ เผื่อหน้าแล้งเขาจะได้มีพี่เลี้ยงนะครับ หลังจาก ปลูกไปต้นไม้ได้ฝนก็ ทยอยเจริญเติบโตครับเพื่อนๆครับ ก็มาเติมความฝันให้ตัวเองนะครับ เปลี่ยนที่นานะครับมาขุดสระนะครับ แล้วก็ปรับ บางที่ก็เหลือเป็นแปลงนาไว้ปลูกข้าวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ